เรื่องของ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าวัดบุญยประดิษฐ์พระอารามหลวงนะครับ วันนี้เขามีเกี่ยวกับพวกงาน พวกกิจกรรมสุขภาพชุมชนนะครับ ในบริเวณของวัดบุญยประดิษฐ์แห่งนี้นะครับ
ของการตรวจ
สำหรับบุญยประดิษฐ์นี้จะอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2นะครับ
นะคะตามพื้นที่ต่างๆของเรานะคะ
เข้ามาในซอยนะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มมีงานแล้วนะงานเขาเริ่มกันตั้งแต่8 โมงเช้านะครับ
เรียก
จนถึงบ่าย 2 โมงนะ
ร่วมกันทำงานเช่นเดียวกัน
ก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำหมันหมาแมว การตรวจสุขภาพนะครับ แล้วก็มีการ วัดสายตาประกอบแว่นด้วย ซึ่งเขาก็จะจัดกันอยู่ตรงบริเวณศาลา7นี้เองนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนเข้ามาในบริเวณงานกันเยอะแยะนะครับ ตรงจุดนี้นะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมในบริเวณงานกันนะครับ
ค่ะและบูธถัดมานะคะก็คือจะเป็นในส่วนของ
ซึ่งก็จะเป็นของ เจ้าหน้าที่เขตบางแคนะครับ มาร่วมจัดกันที่นี่นะครับ
มูลนิธิช่วยการสาธารณสุขชุมชนนะคะในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้า
เขาก็จะมีจุดต่างๆกันนะ อย่างจุดตรงนี้ก็จะเป็นของสำนักงานประกันสังคมนะครับก็จะมา
กัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะคะ
จัดกิจกรรมออกบูธตรงบริเวณจุดนี้กันด้วยนะครับ
ซึ่งทางมูลนิธิค่ะก็ได้ให้การสนับสนุนแว่นสายตายาวนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตายาวผู้สูงวัย
เดี๋ยวเราจะดูตรงบริเวณด้านนอกกันก่อนนะก่อนที่จะเข้าไปในบริเวณศาลานะครับ
ท่านสามารถนำบัตรประชาชนนะคะมาติดต่อขอรับคูปองเพื่อ
จุดนี้ก็เป็นการตรวจสุขภาพคลื่น ไฟฟ้าหัวใจนะครับแล้วก็ คัดกรองมะเร็งด้วยนะ
รับแว่น
ซึ่งเขาก็จะมีรถปฐมพยาบาล
จำนวน 200 อันได้นะคะที่ทางมูลนิธิมาสนับสนุน
รถเคลื่อนที่ในการ
เมื่อท่านได้รับคูปองแล้วให้รอเรียกตามคิว
ตรวจต่างๆนะมีคัดกรองเอ็กซเรย์ตรงนี้ด้วยนะ มีเครื่องเอ็กซเรย์มาเลยนะมาทั้งรถเลย
และมาลองสวมแว่นสายตานะคะ
ส่วนตรงนี้คัดกรองเกี่ยวกับเรื่อง
ที่ มีขนาดสายตา
จอประสาทตานะครับ
ต่างๆนะคะท่านก็ลองสวมดูว่า
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของศูนย์ทันตกรรมนะครับก็มาขูดหินปูนอุดฟันถอนฟัน
สวมแล้วเราอ่านหนังสือชัดไหม มองชัดหรือเปล่าบางท่านมีปัญหาเรื่องของสายตายาวแล้วเราก็ยื่นมือออกไปไกลๆนะคะมองไม่ชัด
ที่นี่ได้นะเขามีรถบริการเคลื่อนที่มาให้ด้วยนะ ส่วนจุดข้างหน้านี้ก็จะมีบริการจำหน่ายอาหารต่างๆภายในงานนะครับจุดนี้
ก็ จะได้มีแว่นนะคะช่วยให้เราอ่านหนังสือ อ่านข้อความในโทรศัพท์ได้อย่างสะดวก
ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นของกทมเขตบางแคนะครับ เป็นการลงทะเบียนคัดแยกขยะ
ตอนนี้ทางมูลนิธิก็นำมาสนับสนุนให้นะคะก็
แล้วก็ แจกปุ๋ยชีวภาพตรงจุดนี้ด้วยนะ
เดินมาเยี่ยมชมนะคะท่านอาจารย์ขจิตนั่งดูแลอยู่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสักหนึ่งภาพนะคะ
ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายสินค้าอาหารต่างๆนะครับ
รองปลัดเชิญท่านผอ.นะคะเชิญคุณหมออยู่ด้านในนะคะ
ซึ่งเขาก็จะจัดกันอยู่ตรงบริเวณลานศาลาตรงนี้นะ
ท่านผู้ช่วยด้วย
ส่วนภายในศาลาเนี่ยก็มีจัดกิจกรรมด้วยนะ
นะถ่ายภาพกับมูลนิธิเพื่อสุขภาพค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน จุดตรงนี้จะเป็นจุดอาสาสร้างผิวสุขภาพนะครับ ก็จะมีพวก เกี่ยวกับพวกผู้ที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพผิวนะครับ ก็มี
ขออนุญาตพี่น้องประชาชนสักครู่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพกิจกรรม
คุณหมอมาให้คำปรึกษากับเราตรงจุดนี้ด้วยนะ
เพื่อ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในศาลากันดีกว่า
ที่ทางมูลนิธิจะได้ไปประชาสัมพันธ์นะคะกิจกรรมแบบนี้ว่าเรามีการ
ตรงนี้เขาจะเขียนว่าศาลา 60 ปีนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกิจกรรมภายในกัน
แจกแว่นตาจริงๆนะคะจะได้นำไปแจ้งข้อมูลให้กับทาง
เสียงค่อนข้างจะดังนิดนึงนะครับ ขณะนี้ก็จะมีการ
พี่ๆคณะกรรมการนะคะของเวทีได้รับทราบหรือ
วัดสายตาประกอบแว่นด้วยนะเดี๋ยวไปดูทีละจุดกัน
นำไป ดำเนินการเพื่อ ขอ
คนค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
งบสนับสนุนนะคะจากผู้มีจิตกุศลต่างๆเพิ่มเติมได้นะคะขอบพระคุณท่านประธานค่ะ
ข้างในศาลาก็จะเป็นห้องโถงกว้างๆนะแล้วก็จะมีกิจกรรมอยู่ข้างในกันเต็มไปหมดเลยนะครับตรงนี้
แล้วก็ ตรงจุดนี้นะคะต่อไปเราก็จะเป็นในส่วนของการ ให้คำแนะนำนะคะจากทีมงานพี่ๆนักสังคมสงเคราะห์ค่ะ
ก็จะเป็นเขาเขียนว่ารอบรู้สุขภาพนะก็คือให้คำแนะนำ ในการตรวจสุขภาพต่างๆนะครับตรงจุดนี้นะ
จากพี่ๆของ กลุ่ม คุณพล
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเขาเขียนว่าปลอดภัยจากฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 นะครับ
พี่น้องนักสังคมสงเคราะห์กลุ่มคนได้นำเกมนะคะมาให้ทุกท่านได้ร่วมเล่นมีการรับสมัครนะคะ
ซึ่งตัวนี้เขาก็จะมีแจกหน้ากากอนามัยให้เราด้วย ก็คือไว้ป้องกันฝุ่น PM 2.5 กันได้นะครับตรงจุดนี้นะ
การออกเอกสารรับรองความพิการสำหรับผู้ที่มีความพิการทางการเคลื่อนไหว การลงทะเบียน
ส่วนจุดตรงนี้ก็เป็นโครงการแว่นผู้สูงอายุนะครับก็จะมีการแจกแว่นตากันนะไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นหรือสายตายาวนะครับตรงจุดนี้นะ
ขอรับการสนับสนุน แล้วก็ตอนนี้ก็เชิญท่าน
เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมตรงจุดอื่นต่อนะครับ
รองปลัดแล้วก็ท่านผอ.เขตนะคะได้เขียนข้อความ
ตรงนี้ก็จะเป็น กำ จัดยุงลายนะครับตรงนี้
อยากบอกว่าการป้องกันความรุนแรงทำได้โดย ทำได้โดย ท่านบอกว่าอะไรนะคะรักกันมากๆนะคะ
ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมี
ไม่ใช้ความรุนแรง
ตัวยุงให้ดูด้วยยุงลายนะครับ ป้องกันไข้เลือดออกนะครับตรงนี้
ท่านผอ.เขตบอกว่าป้องกันความ
จุดนี้จะเป็นขององค์การเภสัชนะครับก็จะมาร่วมกิจกรรมตรงนี้ด้วยนะก็จะมีเกี่ยวกับพวก
ขอบคุณนะคะ
เครื่องปฐมพยาบาลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ยารักษาโรคแล้วก็
แล้วก็ในส่วนของจุดต่อไปนะคะก็จะเป็นบูธการให้คำแนะนำการแนะนำตรวจรักษา
มีแจกชุด รักษาพยาบาลให้เราฟรีด้วยนะครับตรงจุดนี้นะ
พยาบาลโดย
ส่วนตรงนี้จะเป็นของสำนักงานโภชนาการนะครับ
ทีมงานพยาบาลนะคะจากศูนย์บริการสาธารณสุข 40 บางแคนะคะวันนี้ยกทีม
ส่วนตรงนี้มีกิจกรรมการตรวจ
พยาบาลคุณหมอนะคะออกมาให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจคัดกรองสุขภาพทางโครงการตรวจสุขภาพล้านคนนะคะของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะ
มวลกระดูกด้วยนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุด ตรวจสุขภาพสำหรับสูงอายุนะครับจุดนี้ ก็จะ กิจกรรมทั้งหมดเลยก็จะอยู่ภายในศาลาของวัด
ในส่วนของการเจาะเลือดนั้นนะคะเราก็จะมีการเจาะเลือดนะคะครบเลยนะคะตามช่วงอายุของท่านนะคะว่า
บุญยประดิษฐ์นะครับ ก็ซึ่งเขาก็มีจัดกันแค่วันเดียวเองนะครับวันนี้ผมก็มีโอกาสได้มา
ท่านจะได้ รับการตรวจสุขภาพอย่างไรบ้างนะคะการตรวจเบาหวานความดันไขมัน
ร่วมงานกับเขานะ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของงานสุขภาพชุมชนนะครับที่วัดบุญยประดิษฐ์นะครับ
คอเลสเตอรอลนะคะการทำงานของตับการทำงานของไต
ร่วมกับสำนักงานเขตบางแคนะครับจัดกันที่นี่นะ
ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะ
สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ดูภาวะแทรกซ้อนของดวงตา